เพื่อนๆว่าคอนโดใหม่ทุกวันนี้มีกี่ยูนิตคะหลักพันยูนิต หลักร้อยยูนิต หรือว่าหลัก 10 ยูนิต วันนี้นะคะหญิงพาทุกคนมาดูคอนโดใหม่นะคะที่มีเพียงแค่หลัก 10 ยูนิตค่ะ ที่โครงการพินศูนย์วิจัยค่ะ เป็นคอนโดแบรนด์ใหม่จากแสนสิรินะคะ ซึ่งแบรนด์นี้ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ 2 แล้วนะ โครงการแรกเนี่ยจะอยู่ที่พินปรีดี 20 ค่ะสำหรับพินคอนโดนะคะคอนเซปต์แบรนด์ของเขาจะเป็น Exclusive Residence ค่ะ เป็นคอนโดที่ออกแบบมาตอบโจทย์ลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะคะ หรือว่าเป็น niche market ที่มองหาที่อยู่อาศัยพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ทำเลใจกลางเมืองเดินทางสะดวกได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ พื้นที่ส่วนกลางไม่ต้องเยอะ แต่ว่าได้พื้นที่จอดรถเยอะมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะพินศูนย์วิจัยค่ะ location ของเขาจะอยู่ในซอยพระราม 9 26 หรือว่าซอยศูนย์วิจัยค่ะ ถ้าใครรู้จักทำเลนี้ดีนะคะ จะรู้ว่าการเดินทางเนี่ยเป็นใยแมงมุมเลยค่ะ สะดวกสบายเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่าย หรือว่าจะออกเมืองก็ง่ายค่ะ ที่สำคัญเลย อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเพียงแค่ 2 นาทีค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโครงการนี้กันค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะมีระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐาน Lift 24 ของแสนสิริค่ะ ที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกล้องวงจรปิด CCTV แล้วก็รปภ.นะคะ การขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านค่ะ ประตูจะเปิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ชั้น 1 ค่ะ จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ที่โครงการเตรียมพื้นที่ไว้ให้อยู่ที่ 133% หรือว่า 24 คันค่ะ ซึ่งทุกห้องนะคะจะมีที่จอดรถให้ค่ะสำหรับห้องแบบ 3 ห้องนอนจะได้ 2 จอดนะคะ แล้วก็ห้องแบบ 2 ห้องนอนจะได้ 1 ที่จอดรถค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเตรียมที่ชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV Charger ไว้ให้ 2 จุดด้วยค่ะ พินศูนย์วิจัยค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 7 ชั้นนะคะ แล้วก็มีห้องพักอาศัยเพียงแค่ 18 ยูนิตค่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวมาก ๆ ค่ะทุกคน ระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะคะ ประตูทางเข้าโครงการจะมีรีโมทที่ใช้เปิดอัตโนมัติค่ะ ส่วนด้านในโครงการจะเป็นระบบ face scan นะคะสำหรับการเข้าล็อบบี้แล้วก็ขึ้นลิฟต์ค่ะ ลิฟต์ที่นี่ค่ะจะมีให้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยของลิฟต์เนี่ยก็จะเป็นลิฟต์แบบล็อกชั้นไปได้เฉพาะชั้นที่เราพักอาศัยเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องตัวอย่างที่ชั้น 2 นะคะทุกคน อย่างที่บอกไปลิฟต์ที่เนี่ยก็จะเป็นลิฟต์แบบล็อกชั้น ไปได้เฉพาะชั้นที่เราพักอาศัยเท่านั้นค่ะ แต่ละชั้นนะคะจะมีห้องพักอาศัยอยู่เพียงแค่ 3 ยูนิตค่ะ แล้วก็จะมี storage room หรือว่าเป็นห้องเก็บของแยกให้นะคะ นี่เลยค่ะ เราสามารถเก็บของชิ้นใหญ่ ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟนะคะ จักรยานหรือว่ากระเป๋าเก็บของได้ในนี้ค่ะ สำหรับห้องพักอาศัยนะคะที่นี่จะมีให้เลือก 2 แบบค่ะ ก็คือแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก 86 ตารางเมตร ไปจนถึง 90 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ห้องใหญ่เลยนะคะ แบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 powder room ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 136.75 ตารางเมตร ไปจนถึง 137.50 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นพาทุกคนดูห้องแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 86.50 ตารางเมตรห้องนี้ก่อนค่ะ สำหรับ layout ห้องนี้นะคะ พอเปิดประตูเข้ามาจะเจอกับ foyer ค่ะ ซึ่งประตูห้องของเขาจะมี 2 จุดด้วยกันค่ะ เป็น digital door lock ให้ด้วยนะคะ จุดนี้เราสามารถทำเป็นมุมถอดรองเท้าใส่รองเท้าก่อนเข้าออกห้องได้เลยนะคะ วางตู้เก็บรองเท้าหรือว่าจะวางจักรยานตรงนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นห้องอยู่อาศัยของเราจริงๆค่ะ ประตูก็จะเป็น digital door lock เช่นเดียวกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในห้องกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ Open Plan ค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องถึงกันได้ทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Living Area Dining Area หรือว่า Common Area ค่ะ ซึ่งถ้าเราเปิดประตูเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงทางเดินค่ะ เราสามารถทำเป็นตู้เก็บของเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วห้องมาตรฐานโครงการเขาก็จะให้แอร์มาด้วยนะคะทุกคนสำหรับบริเวณ Living Area จะเป็นแอร์แบบฝังฝ้าค่ะ ฟังก์ชันครัวแยกส่วนนะคะ ซึ่งขนาดครัวเนี่ยก็พอดีสำหรับการใช้งานค่ะ โครงการจะให้เคาน์เตอร์ครัวครบเซตมาไว้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นครัวรูปตัว L เข้ามุมค่ะ ให้เตาไฟฟ้าเครื่องดูดควัน ชั้นเก็บของ ซิงค์ล้างจานต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นครัวปิดกั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนี้สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าขนาดพอดีกับการใช้งานเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถเข้าห้องน้ำจากประตูนี้ได้เลยค่ะ ด้านในเป็น Master Bedroom ค่ะ ตำแหน่งห้องนะคะก็จะได้มุมพอดีเลยค่ะ ได้วิว 2 ด้านนะคะ ด้านในห้องเนี่ยเราสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ๆได้สบายเลยค่ะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ทั้ง2ฝั่งนะคะ การใช้ชีวิตในห้องนี้รู้สึกไม่อึดอัดเลยทุกคน เพราะว่ามีช่องแสงจากด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นแสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาภายในค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็น walk-in closet ที่โครงการแยกโซนไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เราสามารถ built in ตู้เสื้อผ้านะคะทำเป็นห้องแต่งตัวได้เลยค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ฟังก์ชันของห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นแบบ washlet ค่ะสำหรับ Master Bedroom นะคะ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าที่เป็นแบรนด์ Kohler ให้พร้อมกับตู้เก็บของ Shower Box นะคะ ฉากกั้นอาบน้ำ แล้วตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำหรือว่าเป็นโซน shower ที่โครงการจะให้ rain shower แล้วก็ hand shower รวมถึงให้อ่างอาบน้ำมาด้วยค่ะ อีกห้องตัวอย่างหนึ่งนะคะ แบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 powder room ห้องนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 137.50 ตารางเมตร ห้องนี้ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบครัวเปิดค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยโครงการก็จะให้มาตรฐานมาเหมือนแบบ 2 ห้องนอนเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็น Open Plan นะคะ เชื่อมต่อพื้นที่แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ต่อเนื่องถึงกันได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็น living area มุมนั่งเล่นพักผ่อน มุมรับประทานอาหาร ที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด 6-8 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนโซนทางด้านขวามือจะเป็นพื้นที่ของห้องนอน แล้วก็จะมี powder room อยู่ด้านขวามือค่ะ นี่เป็นห้องนอนที่ 3 นะคะ ซึ่งโครงการออกแบบให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ทำเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ ทำเป็นห้องทำงานแบบห้องตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะทำเป็นห้องนอนก็สะดวก เพราะว่ามีห้องน้ำส่วนตัวไว้ให้เรียบร้อย ฟังก์ชันครบถ้วนเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่สุดของ 3 ห้องนอนค่ะ ตำแหน่งห้องก็จะได้ห้องตรงมุมพอดีเลยนะคะ เป็นกระจกเข้ามุมค่ะ ได้แสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามาภายใน ทำให้ห้องเนี่ยได้ความโปร่งเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ค่ะ วางเตียง king size ได้สบาย วางตู้เสื้อผ้า แล้วก็ทำมุมอเนกประสงค์เพิ่มเติมได้ค่ะ มุมแต่งตัวนะคะสามารถยาวมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ทำโต๊ะแต่งตัวเพิ่มเติมนะคะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ค่ะ เป็นแบบ full function เลยนะคะทุกคน อ่างล้างหน้าแบบ His and Her พร้อมกับอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ แยกโซน shower ไว้ให้เรียบร้อย พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยคือกว้างมากๆค่ะ ส่วนอีกโซนของห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนี้เนี่ยใหญ่รองจาก Master Bedroom ค่ะทุกคน มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ด้านในเนี่ยเราสามารถวางเตียง King Size หรือว่าจะใหญ่กว่า King Size ก็ได้นะคะ มีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นชั้นวางทีวี มุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัว มุมแต่งตัวที่สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้แบบเต็มพื้นที่เลยค่ะ อย่างที่บอกทุกคนตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าที่นี่จะไม่ได้เน้น Facility หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางค่ะหนึ่งเลยคือโครงการจำนวนยูนิตไม่เยอะค่ะ ทั้งโครงการมีแค่ 18 ยูนิตค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้พื้นที่ส่วนกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้มีสระว่ายน้ำไม่ได้มีฟิตเนสหรือว่า co-working space ค่ะ แต่ว่าจะจัด Facility นะคะที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนไว้บนชั้นดาดฟ้าตรงนี้นะคะ เป็น rooftop garden หรือว่าพื้นที่สีเขียวค่ะ ถ้าเบื่อในห้องนะคะก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเล่นมานั่งพักผ่อนดูวิวสวยๆได้บนชั้นดาดฟ้าตรงนี้นะคะ ตอนแดดร่มลมตกเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการก็ยังเตรียมพื้นที่เป็น outdoor dining ไว้ให้นะคะ เป็นมุมรับประทานอาหาร หรือว่าจะจัดปาร์ตี้ก็ได้นะคะ แล้วก็โครงการจะมี pantry แล้วก็ซิงค์ล้างจาน รองรับสำหรับลูกบ้านมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ รวมถึงมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนนั่งชิลแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ส่วนอีกมุมหนึ่งนะคะก็จะเป็น pet zone ค่ะ ที่นี่เขาอนุญาตให้เลี้ยงน้องแมวได้นะคะ เราสามารถพาน้องแมวมาเดินเล่น หรือว่ามาใช้พื้นที่ของน้องแมวได้ค่ะ พินศูนย์วิจัยค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise พร้อมอยู่จากแสนสิรินะคะ ตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในงบ 10-20 ล้านบาทค่ะ บนทำเลใจกลางเมืองนะคะ ที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าย่าน CBD โซนสุขุมวิทพร้อมพงษ์ทองหล่อเอกมัยได้อย่างสะดวกสบายค่ะ รวมถึงตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลดังแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ จะเดินทางเข้าเมืองหรือว่าออกเมืองเนี่ยก็สะดวกสบายนะคะ บน location ที่ rare item หาที่ดินในการพัฒนาโครงการได้ยากมากๆค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่มีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ เชื่อเหลือเกินว่าพินศูนย์วิจัยตอบโจทย์การอยู่อาศัยค่ะ เพราะว่าเขาทำห้องขนาด 2 ห้องนอนแล้วก็ 3 ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่เกือบเกือบ100 ตารางเมตรเลยค่ะ อยู่อาศัยกันได้เป็นแบบครอบครัว 2-3 คนเนี่ยอยู่ได้สบายๆค่ะ ไม่เน้นพื้นที่ส่วนกลางเยอะนะคะ แต่ว่าได้ที่จอดรถถึง 133% ค่ะ หรือว่าใครจะซื้อเพื่อลงทุนก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่าผลตอบแทนให้อยู่ที่สักประมาณ 8% ต่อปีนะคะสำหรับห้องแบบ 2 ห้องนอนค่ะ สามารถปล่อยเช่าได้อัตราอยู่ที่สักประมาณ 86,000 บาทไปจนถึง 90,000 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนห้องแบบ 3 ห้องนอนนะคะ ก็สามารถปล่อยเช่าได้อัตราสักประมาณ 137,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าปล่อยเช่าอยู่ที่เรทสัก 1,000 บาทต่อตารางเมตรค่ะ พินศูนย์วิจัยค่ะ ที่นี่ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ 10 ล้าน9แสนบาท หรือว่าราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรนะคะ ก็คือ 130,000 บาทค่ะ จะบอกว่าคุ้มค่ามากๆกับ location แล้วก็ขนาดห้องที่ได้รับค่ะ ยังไงถ้าสนใจลองแวะมาดูห้องตัวอย่างได้เลยค่ะ